นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์กรณีเหตุปะทะชายแดนไทยกัมพูชาที่บ้านหนองหญ้าแก้วจังหวัดสระแก้วว่าขอให้ฝ่ายทหารเป็นผู้ดำเนินการและชี้แจงต่อไปเพราะเป็นพื้นที่ที่ประกาศกฎอัยการศึกแต่ให้คำมั่นสัญญากับประชาชนและผู้ที่รับผิดชอบด้านความมั่นคงว่าจะรับฟังผู้ปฏิบัติหน้าที่ชายแดนโดยตรง
เรื่องชายแดนขอให้ฝ่ายการทหารได้เป็นผู้ดำเนินการแล้วก็ชี้แจงเราต้องเคารพซึ่งกันและกันตรงนั้นเป็นเขตที่มีการประกาศกฎอัยการศึกเมื่อมีกฎอัยการศึกแล้วเนี่ยอำนาจการตัดสินใจทั้งหลายอยู่ที่ฝ่ายการทหารซึ่งตัวผมเองตอนนี้ยังไม่ได้เข้าไปบริหารราชการแผ่นดินอย่างเป็นทางการแต่ว่าได้ให้คำมั่นสัญญากับผู้ที่รับผิดชอบทางด้านความมั่นคงว่าถ้ารัฐบาลนี้เข้าไปแล้วเรื่องของการดำเนินการด้านความมั่นคงเราก็จะรับฟังผู้ที่อยู่ที่ชายแดนผู้ที่รับผิดชอบโดยตรงแล้วเรื่องเปิดด่านก็เหมือนกันนะครับอย่าไปคาดเดาอะไรณขณะนี้ไม่มี
ด้านพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวว่าได้โทรศัพท์ไปหาแม่ทัพภาคที่ 1ให้เร่งการประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคหรือ RBC เพื่อเร่งรัดเรื่องการจัดระเบียบพื้นที่ชายแดนแต่หากการประชุม RBC ไม่สามารถตกลงได้จะไปหารือในการประชุม GBC อีกครั้งพร้อมยืนยันว่าได้พูดคุยกับพลเอกเตียเซยฮารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาแล้วว่าหากเป็นเหตุที่เกิดขึ้นในพื้นที่อธิปไตยไทยขอดำเนินการตามกฎหมายไทย
วันนั้นผมพูดกับพลเอกเตียเซียฮาว่าระหว่างเส้นน้ำเงินเส้นแดงเนี่ยไม่ว่ากันนะครับรอ JBC แต่ใต้เส้นแดงมาเนี่ยนี่คือเขตของไทยเราขอใช้กฎหมายไทยแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็คำนึงถึงมนุษยธรรมว่าพี่น้องประชาชนทั้งสองฝ่ายเนี่ยในที่สุดแล้วก็ต้องมาอยู่ด้วยกันเราก็ต้องทำตามขั้นตอนไปแต่ถ้าเขาทำอะไรที่มันไม่เป็นขั้นตอนทำเกินกว่าเหตุแล้วก็ทางฝ่ายปกครองฝ่ายรัฐบาลกัมพูชาไม่มาดูแลไม่มาจัดการเราก็ต้องข้ามขั้นตอนไปเหมือนกันนะคงต้องทำเกินกว่าที่เราตกลงกันไว้
ขณะที่พลตรีสุรวิทย์แดงจันทร์เสนาธิการกองทัพภาคที่ 1ประณามไปยังผู้นำประเทศกัมพูชาที่ใช้กลุ่มเปราะบางเด็กผู้หญิงพระสงฆ์มายั่วยุอย่างต่อเนื่องและนำไปบิดเบือนว่ามีการทำร้ายประชาชนฝ่ายกัมพูชาและอ้างว่าเป็นพื้นที่ของประเทศกัมพูชาย้ำว่าเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายของไทยมีความจริงใจเพื่อนำไปสู่สันติวิธีแต่กัมพูชากลับละเมิดกติกาอย่างต่อเนื่องและหากพบมีการยั่วยุและละเมิดอธิปไตยอีกไทยพร้อมยกระดับมาตรการให้เข้มข้นขึ้นและจับกุมทันที
เรายกระดับมาตรการความเข้มข้นขึ้นมาแล้ว เราจะไม่ยอมให้ท่านยั่วยุหรือละเมิดอธิปไตยของไทย เมื่อท่านละเมิด เราก็ใช้มาตรการกองร้อยควบคุมฝูงชน เราได้เสริมกำลังเข้ามา การบันทึกภาพถ่าย การใช้เครื่องมือที่เหมาะสมเพื่อไม่ให้ท่านนำไปบิดเบือน ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป หากละเมิดจับกุมได้จับกุมทันที ขนขึ้นรถผู้ต้องหานำเข้าดำเนินคดีฝั่งไทย ใช้กฎหมายสูงสุดที่กำหนดว่าเข้าข่ายไหนดำเนินคดีตามนั้น
ด้านพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกย้ำว่าการกระทำดังกล่าวเป็นไปตามหลักสากล อย่างไรก็ตาม วันที่ 24-26 กันยายนนี้ จะมีการประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคหรือ RBC นัดพิเศษที่ปอยเปตประเทศกัมพูชา เน้นกรอบการหารือแผนเก็บกู้ทุ่นระเบิดในพื้นที่จังหวัดสระแก้ว การปราบปรามสแกมเมอร์ และการจัดระเบียบพื้นที่ชายแดน และการจัดตั้งคณะกรรมการชายแดนส่วนท้องถิ่น ปริญญวิทย์ เปี่ยมสมบูรณ์รายงาน